สวัสดีค่ะ ร้านไทยนิยมครามสวยค่ะ แม่สวยสกลนครค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่สวยด้วยนะคะ ร้านไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลนครค่ะ วันนี้น้องเผือกก็มีโปรโมชั่นอีกแล้วนะคะ คุณแม่สวยใจดีค่ะ ให้มาจัดโปรโมชั่นนะคะ ผ้าดักแด้ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายดักแด้นะคะ สวยสวยค่ะ อยากให้ได้ไว้นะคะ เราขายหน้าร้านอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ วันนี้ใจดีคุณแม่ใจดีนะคะ จัดโปรโมชั่น สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ ทอแน่นทอหนาทอดีมากมากค่ะ วันนี้นะคะ สวยงามมากเลย น้องเผือกจะมาจัดโปรโมชั่นผ้าฝ้ายดักแด้ สวยๆ ทอแน่นทอหนาทอดีนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ผืนแรกนะคะ สีม่วงค่ะ สีม่วงค่ะ ลายสวยงามมากค่ะ มีนาคไต่เครือด้วยนะคะ สีม่วง สีครามม่วงค่ะ สีครามม่วงค่ะ สวยงามมากเลย มีลายมงกุฎเพชรนะคะ ลายมงกุฎเพชรแล้วก็ลายมงกุฎเพชรสวยงามมากค่ะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทจ้ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้นะคะ ช่วงโปรโมชั่นนะคะ ผ้าฝ้ายดักแด้ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ทอแน่นทอหนาทอดีนะคะ ชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยจ้ะ สีม่วงครามนะคะ ม่วงครามสวยๆเลยนะคะ สวยสวยค่ะ อยากให้อยากให้ได้ไว้นะคะ สวยงามมากเลย ม่วงออกฟ้าฟ้าคำคามนะคะ ผืนแรก สี่ร้อยห้าสิบ บาท สวยมากค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาสีเขียวเหนียวซับค่ะ เขียวเหนียวซับรับปีใหม่เลยนะคะ สีเขียวเหนียวซับรับปีใหม่เลยค่ะ ลายหมีโบราณลายใหญ่สวยงามมากค่ะ มีสะเก็ดคำตรงกลางนี้นะคะ มีสะเก็ดคำตรงกลางนี้ค่ะ สวยงามมากเลย สวยงามมากค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาท สีเขียวเหนียวซับ ชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยจ้ะ ลายนี้มีสองผืนนะคะ ชอบแล้ว เอฟ เลยนะคะ ชอบแล้ว เอฟ เลยนะคะ เก็บไว้เลยค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทไม่มีที่ไหนนะคะ มีที่ไทยนิยมครามสวยอย่างเดียวนะคะ เราขายช่วยชาวบ้านนะคะ ให้ชาวบ้านมีงานทำนะคะ สวยงามมากค่ะ สีชมพูพาสเทลค่ะ สีชมพูพาสเทลนะคะ เป็นดอก ดอกพิกุลค่ะ สวยงามมากเลย ดอกพิกุลพาสเทล สวยสวยค่ะ เป็นสีหวานหวานค่ะ หน้าไต่เครือกับลายดอกพิกุลนะคะ สวยงามมากเลย สวยงามมากเลยนะคะ ชมพูอ่อนๆนะคะ ชมพูอ่อนๆ สวยสวยค่ะ ลายนี้มีสองผืนนะคะ ลายนี้มีสองนะคะ สองผืนค่ะ ชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาแม่สวยเลยนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์สี่สามสามแปดนะคะ หลังเธอไม่ได้พูดนาน ไม่ได้พูด ไม่ได้พูดนานนะคะ ไม่ค่อยได้ยกคลิปเดี๋ยวนี้ก็ลืมเบอร์โทรนะคะ รู้สึกจะลืมหน้าลืมหลัง แก่ลงอีกหนึ่งปีเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทชมพูค่ะ ต่อมาเขียวเหนียวซับลายสะเก็ดธรรมค่ะ ทอแน่นทอหนาทอดีค่ะ ทอแน่นทอหนาทอดีนะคะ สวยสวยค่ะ เขียวเหนียวซับนะคะ เขียวทองค่ะ สวยงามมากเลย เขียวทองค่ะ สวยสวยค่ะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ไม่เอฟนอนไม่หลับนะคะ มีปุกปุยด้วยค่ะ ปุกปุยเนี่ยไปทำขอบกระโปรงสวยงามมากเลยนะคะ ขอบกระโปรงขอบกางเกงได้หมดนะคะ สีเขียวเหนียวซับนะคะ สวยสวยค่ะ ชอบผืนนี้ลายนี้ก็แคปเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อมาก็สีชมพูนะคะ สีชมพูค่ะ ชมพู ชมพูเทา ชมพูเทาค่ะ สีชมพูเทานะคะ สวยงามมากเลย สีชมพูเทาค่ะ ตื่นเต้น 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 สวยงามมากค่ะ ชมพูเทาค่ะ สวยงามมากเลย อยากให้ได้ไว้ค่ะ ทอแน่นทอหนาทอดีค่ะ เนื้อแน่น เนื้อแน่น เนื้อหนาทอดีเลยนะคะ สวยสวยค่ะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ ดักแด้นะคะ ดักแด้ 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 ลายนี้มีสองผืนค่ะ ชอบก็แคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถูกและดีมีที่นี่ที่เดียว เขียวเหนียวซับรับปีใหม่นะคะ ช่วงนี้เขียวเหนียวซับรับปีใหม่เยอะมาก มีโบราณนะคะ มีโบราณใหญ่มาก มี มีใหญ่ มีโบราณสวยงามมากค่ะ ชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้ค่ะ ลายนี้มีสองผืนนะคะ เขียวเหนียวซับลายนี้มีสองผืนนะคะ ชอบแล้วแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยจ้า ลายนี้มีหนึ่งผืนค่ะ ลายนี้มีหนึ่งผืนเขียวเหนียวซับเหมือนกันแต่คนละลายค่ะ เป็นลายการบินไทยรักคุณเท่าฟ้าค่ะ ลายของการบินไทยรักคุณเท่าฟ้านะคะ สวยงามมากค่ะ อยากให้ได้ไว้นะคะ ชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ทอแน่นทอหนาทอดีนะคะ ทอแน่นทอหนาทอดีค่ะ สวยงามมากค่ะ อยากให้ได้ไว้นะคะ คุณแม่แม่ค่ะ ต่อมาค่ะ สีกลีบบัวค่ะ สีกลีบบัวค่ะ ต่อมากีบบัวนะคะ ต่อมาลายดอกเกตมณีค่ะ ลายดอกเกตมณีกีบบัว สวยงามมากค่ะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ เนื้อแน่นเนื้อหนาทอดีมากนะคะ ผ้าดักแด้ค่ะ ผ้าฝ้ายดักแด้นะคะ สวยสวยค่ะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ ลายนี้นะคะมีสองผืนค่ะ สีกีบบัวลายดอกเกตมณีนะคะ มีสองผืนค่ะ ถ้าอยากจะ เอฟ สองผืนก็ได้นะคะ อยากจะได้ผืนเดียวก็ตัดนะคะ ขายหมดค่ะ ขายหมด ชอบแบบไหนขายให้หมดเลยนะคะ สวยงามมาก ลายชัดเจนค่ะ เนื้อแน่นมากเลยนะคะ ดักแด้ชุดนี้ ต่อมาค่ะ สีแดงมะเหมี่ยว แดงมะเหมี่ยวทองนะคะ สวยงามมากเลย แดงมะเหมี่ยวทอง แดงมะเหมี่ยวทองเป็นลายเชิงนะคะ แดงมะเหมี่ยวทองเป็นลายเชิงค่ะ สวยงามมากเลย สวยงามมากเลยค่ะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ เงาเงาเงางามเหมือนไหมเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลย อยากให้ได้ไว้ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาท มีปุกปุยด้วยนะคะ มีปุกปุยด้วย เนื้อแน่นเนื้อหนาทอดีค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาท แน่นแน่นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาท ดักแด้ค่ะ เขาบอกว่าสวยมาก อย่างนี้เลยนะคะ ชอบก็แคปหน้าจอเลยนะคะ เขียวเหนียวซับมาแรงค่ะ งานนี้มาแรง เขียวเข้มๆนะคะ เขียวเข้มๆ เขียวเหนียวซับลายหมี่โบราณนะคะ สวยงามมากค่ะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ ชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ ลายนี้มีสองผืนค่ะ ลายนี้มีสองผืนนะคะ ชอบผืนไหนลายไหนก็แคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้ค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาสีชมพูค่ะ ชมพูครามค่ะ ชมพูครามนะคะ สวยๆค่ะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ ชมพูครามค่ะ สวยงามมากเลย อยากให้ได้ไว้นะคะ ชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยจ้ะ ตัดอะไรก็สวยนะคะ ขอให้ว่าเป็นผ้าย้อมครามนะคะ ถ้าเป็นผ้าฝ้ายของดีเมืองสกลเราก็คือผ้าย้อมคราม ผ้าดักแด้ สวยงามมากค่ะ มันจะมีเงางามเหมือนผ้าไหมนะคะ สวยกว่าผ้าไหมนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ เขียวทองค่ะ เขียวทอง เขียวทองสวยๆค่ะ เขียวทอง ทอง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  ทองทองทอง เป็นลายการบินไทยรักคุณเท่าฟ้ากับลายสะเก็ดคำนะคะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ ชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ ลายนี้มีสองผืนเช่นกันค่ะ ลายนี้เป็นสองผืนเช่นกันค่ะ ชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยจ้า ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์สี่สามสามแปดจ้า ผืนสุดท้ายคลิปของคลิปนี้นะคะ เป็นสีเขียวเหลืองทอง ส้ม เหลือง ส้ม เขียวเหลืองส้มทองนาคไต่เครือ สวยสวย ดูขับผิวมากค่ะ ดูขับผิวมาก ดูสิคะ ขับผิวมากเลย ลายนี้มีสองผืนค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาท ลายนี้มีสองผืน สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์สี่สามสามแปดจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องเผือกกลับขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญนะคะ ที่อุดหนุนคุณแม่สวยมาตั้งนานนะคะ ขอบคุณมากค่ะ โชคดีปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ